คิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ ช่วงนี้เขาเล่าเลือนครับว่าการเลี้ยง Homunculus เนี่ยเลี้ยงอยู่ดีๆ อาจจะโดนแบนได้ซะอย่างนั้นครับ เฮ้ย เลี้ยงเฉยๆเนี่ยนะ มีโดนแบนด้วยเหรอ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงติดตามกันครับ สำหรับดราม่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะครับ ก่อนที่จะมีรายการคุยร่างพร EP ที่ 83 ซะอีก แต่ดราม่าที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้เล่นไปนั่งเลี้ยง Homunculus เฉยๆแล้วจะโดนแบนงี้ไม่ใช่นะครับ นั่นมันเกิดจากคนที่ใช้ AI ร่วมด้วยครับ ย้ำครับ AI นะครับ AI นอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมครับ คือเขาไปโหลดอาจจะเป็น SC AI นะครับ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โดยเพื่อนๆที่ไม่เคยเลี้ยง Homunculus มาก่อนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเนี่ยเขาต้องไปดันด้นหา AI นอกมาเอามาลงในเกมเราด้วย เหตุผลนั้นง่ายมากเลยครับ นั่นก็เพราะว่า AI ปกติดั้งเดิมของตัวเกมของเราเนี่ยมันชอบเอ๋อครับ มันเอ๋อยังไงนั่นเหรอ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาที่ตัว Homunculus ของเราเนี่ยไปเจอ monster ที่อยู่แถวขอบจอของเราอะครับ บางทีเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่มันจะเดินออกนอกจอของเราออกไปเลยครับ แล้วมันจะไม่กลับมาช่วยเจ้าของ กลับมาอีกที Homunculus ก็ตาย ตัวคนเลี้ยงก็ตายด้วยครับ เพราะฉะนั้นการโหลด AI นอกมาช่วยเนี่ยมันจะมาลบจุดด้อยพวกนี้ออกไปครับ แต่ปัญหาของการที่ใช้ AI นอกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเจ้าตัว AI เนี่ยมันฉลาดเกินไปซะอีกครับ โดยเจ้าความฉลาดที่ว่าเนี่ยมันละเอียดมากเลยครับ มันสามารถเซตได้หมดเลยครับว่าจะเลือกตี monster ตัวนี้ไหม ตัวนั้นจะไม่ตี ตัวนี้จะใช้ skill กี่ครั้ง ใช้ skill ไหน มีรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดเลยครับ ทาง Gravity นะครับก็เคยพูดเอาไว้แล้วครับว่ามันมีโทษผิดครับ คุณสามารถปล่อยได้ แต่ถ้าเกิดทีมงานเข้ามาตรวจสอบตรวจเช็คแล้วก็ หากคุณไม่อยู่หน้าจอ ถือว่าคุณมีความผิดคล้ายการใช้ macro เลยครับ แต่ว่าครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการอารุ่มอร่วยผ่อนผันมาโดยตลอด คือพูดกันตามบ้านๆเลยนะฮะ เวลาที่เราเดินลงไปแถวดันออกเนี่ย คนก็ยังปล่อยโฮมุนกันเต็มทั้ง map อยู่ดีนั่นแหละ ก็ไม่เคยเห็น GM มาแบนอะไรสักทีนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทางทีมงานก็คงเข้าใจเลยครับว่า Homunculus เนี่ยมันเก็บเลเวลด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ช้าครับ และตราบใดเนี่ยที่ผู้เล่นเนี่ยปล่อยให้แค่น้องเก็บเลเวลเฉยๆ ไม่เคยไปเบียดเบียนใครอะไรยังไงที่ map อื่นเท่าไหร่นะครับเขาก็ปล่อยๆกันไปครับ ก็เก็บเลเวลตามสบายไปเถอะ ซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ของเราเจเนติกกับน้อง Homunculus เนี่ยก็เป็นมาอย่างนี้ช้านานเป็นปีแล้วล่ะครับ มันก็มีเรื่องคอมเมนต์กันบ่อยๆนะครับ ระหว่างคนที่เลี้ยง Homunculus กับผู้เล่นปกติที่เขาไปเก็บเลเวลตาม map นั้นครับ พูดกันตามตรงนะฮะ map นั้นเนี่ยเราสามารถเก็บเลเวลยาวๆตั้งแต่ช่วงเลเวล 40 ไปปลายจนถึง 60-70 ได้นู่นเลยแหละครับ แต่ว่าการที่มี Homunculus อยู่เต็มทั้ง map เนี่ยก็ทำให้ผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยเสียโอกาสไปครับ เพราะว่า Homunculus เนี่ยมันอยู่หนาแน่นจริงๆฮะ เดินไปตรงนู้นก็เจอ เดินไปตรงนี้ก็เจอนะครับ แถมไม่พอยังปล่อย skill แบบรวดเร็ว ไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้ง้างดาบที่จะตีมอนเนี่ยคือมอนตายไปแล้วเหรอครับ และก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะฮะว่าก่อนที่จะมีคุยร่างพร EP ที่ 83 เนี่ยก็มีดราม่า1ปะทุขึ้นมาครับ โดยดราม่านี้ครับได้เกิดขึ้นในกลุ่มของ Genetic ครับได้มีสมาชิกท่านหนึ่งได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองครับว่าเขาเนี่ยได้ทำการปล่อย Homunculus โดยใช้ AI นะครับเก็บเลเวลในดันออกครับอยู่ดีๆทั้ง 3 ID คือเขาเล่น 3 ID นะโดนแบนทั้งหมดเลยครับโดยเขาบอกครับว่าเขาเนี่ยก็ใช้ AI ตามปกติครับซึ่งนั่นครับก็สร้างความตกใจกับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเป็นอันมากนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีการแบนในดันออกแล้วจริงๆงั้นเหรอแต่ว่านะครับก็มีการคุยกันไปคุยกันมานะครับปรากฏว่าครับพี่แกคนนี้เนี่ยใช้ macro วิ่งด้วยครับโอเคครับถ้าเกิดจะโดนแบนเนี่ยก็ไม่น่าจะแปลกครับแต่ว่าครับเรื่องราวก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับไม่อีกกี่วันต่อมาก็มีคนออกมายืนยันอีกครับว่าคราวนี้ไม่ได้ใช้ macro ไม่ได้ไปแจมใครก็ยืนของตัวเองเฉยๆเนี่ยแต่ว่าโดนแบนจริงๆเฮ้ย เอาแล้วล่ะสิครับตอนนี้ชาวเจเนติกทุกท่านเนี่ยเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับมีหลายท่านเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันครับไม่ปล่อยแล้วโฮมุนเนี่ยก็ไปเก็บเลเวลตาม quest ป้ายไปก่อนครับรอดูนะฮะว่าผลสรุปจากทาง Gravity เนี่ยเขาจะแถลงออกมาว่ายังไงนะฮะแบนจริงหรือไม่จริงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเป็นข่าวลือครับ คือพูดตามตรงนะฮะถ้ามันไม่โดนเข้ากับตัวเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนครับแต่ว่าครับไหนๆมันก็มีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยก็ปลอดภัยเอาไว้ก่อนก็อย่าเพิ่งปล่อย Homunculus ละกัน เบื้องต้นครับก็มีสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยก็สอบถามเข้าไปนะครับไม่ว่าจะทั้งรายการคุยร่างพรนะครับหรือว่าทางแฟนเพจนะครับหรือแม้แต่ในกลุ่มของคุยร่างพรเองก็ตามทีใน Ticket ก็เข้าไปถามกันครับว่าสรุปจะเอายังไงกันแน่จะปล่อย AI ได้อยู่หรือไม่นะครับถ้าเกิดมันปล่อยไม่ได้ครับเขามีข้อเรียกร้องที่เสนอมาดังนี้ครับก็คือหลังจากนี้ไปเนี่ยควรให้ Homunculus เนี่ยสามารถดูด EXP จากผู้เลี้ยงได้จะ 10% ก็ได้ตามที่มันแจ้งครับเพราะว่าทุกวันนี้ครับ Homunculus เนี่ยไม่สามารถจะแชร์ EXP กับผู้เลี้ยงได้นะครับน้องต้องเก็บเลเวลด้วยตัวเองนี่แหละครับคือความลำบาก จากใจจริงของ Genetic ทุกท่านนะครับไม่มีใครอยากเอาตัว Homunculus เนี่ยไปเสียเวลานั่งๆนอนๆทั้งวันทั้งคืนให้เปลืองค่าไฟเล่นในดันออกนะครับไม่มีใครอยากทำครับที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะ1น้องเก็บเลเวลช้าครับโดยเฉพาะช่วงเลเวลแรกๆด้วยนะฮะมันเก็บยากครับและอีกข้อที่สำคัญมากๆอันนี้ผมก็เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับก็คือ AI เนี่ยมันครับ AI ที่มันแถมมากับตัวเกมเนี่ย พอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม Genetic ทั้งหลายเนี่ยตะบี้ตะบันอยากจะเลี้ยง Homunculus เหลือเกินนะครับนั่นก็เพราะว่า Homunculus ทุกตัวครับมี skill support เจ้านายอยู่แต่ว่า skill ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นร่างนี้มาแล้วจะได้มาทันทีไม่ใช่นะครับต้องเก็บเลเวลหลักร้อยกว่าๆนู่นนะครับ120 130 skill ถึงจะโผล่มาครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับและยิ่งนะครับเป็นการใช้ AI ตามธรรมชาตินะครับ Homunculus จะช่วยเราโจมตีเมื่อไหร่รู้ไหมครับ มันจะช่วยโจมตีเมื่อเจ้าของถูกโจมตีเท่านั้นครับถ้าเกิดเราเนี่ยเอาไป AFK ตาม map ปกตินะครับเอาง่ายๆนะอย่างเช่นไปอยู่ข้างๆโพลิงเนี่ย Homunculus ไม่ตีนะครับถ้าเกิดเราไม่กดสั่งแล้วถ้าเกิดเป็น map level สูงๆนะครับระดับสูงๆเนี่ยคงไม่มี Genetic คนไหนนะครับมาคอยกด control น้องโฮมุนเฮ้ยนายไปตี monster ตัวนี้นะ ตีไปเดี๋ยวเราจะ cast cannon อยู่ด้านหลังเอง ไม่มีครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะมันไม่ทันกินครับแค่จะเอาตัวเองให้รอดเนี่ยก็ยากแล้วต้องมา control โฮมุนอีกอันนั้นก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านด้วยนะครับ เอาเป็นว่านะครับใครที่ไม่เคยเลี้ยงเนี่ยลองเลี้ยงดูครับแล้วท่านจะรู้นะฮะว่าน้องๆเนี่ยเก็บเลเวลได้ง่ายหรือว่ายากแค่ไหนครับ แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำได้เบื้องต้นนะสำหรับใครที่กำลังจะเล่นสาย Alchemist นะครับเพื่อจะเป็น Genetic ช่วงนี้ครับอย่าเพิ่งใช้ AI นอกครับจนกว่าทาง Gravity เนี่ยจะมีคำประกาศหรือว่าคำแถลงอะไรออกมานะครับว่าจะอนุญาตให้ใช้ได้ไหมใช้ได้ในกรณีไหนถ้าเกิดคุณโหลด AI นอกมาแล้วจะโดนแบนหรือไม่นะครับอันนี้ต้องรอทาง Gravity ออกมาแถลงกันครับช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้ครับอดทนไปก่อนนะฮะ ผมขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับทำไมเราจึงต้องเอา AI นอกออกไปเลยนะครับ สาเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับ คนที่โดนแบนเนี่ยที่เขาเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่หน้าจอครับเขา AFK อยู่ เราจึงไม่สามารถระบุได้ครับว่ามีทีมงานเข้ามาตรวจสอบณ ที่ที่เขาปล่อยหรือเปล่าหรือว่ามีโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งจากทางบริษัทเขาทางเกมเขาเนี่ย detect ตรวจสอบเข้ามาถึงไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเราหรือไม่เราไม่รู้ครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยนะครับใครที่โหลด AI นอกมาไว้ในเครื่องนะครับแนะนำนะฮะเอาออกไปก่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนแบนเนี่ย ยก ID นะครับน่าเสียดายครับผมคิดว่าคนที่ตั้งใจเล่นเจเนเนี่ย ไม่ธรรมดาแน่นอนครับคุณต้องมีของต้องมีอะไรติดตัวค่อนข้างเยอะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่จะเล่น Genetic แล้วก็เลี้ยง Homunculus นะครับใจเย็นๆก่อนครับอนาคตอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปในทางที่ดีขึ้นครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมก็คิดว่านะฮะทาง Gravity ต้องออกมาแถลงอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นดราม่าที่เริ่มคุกรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นที่พูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับสำหรับการปล่อย AI นะฮะของ Homunculus ครับสรุปจะเอายังไงแน่ คุณจะปรับเปลี่ยนให้ Homunculus สามารถแชร์ประสบการณ์ค่า EXP กับผู้เลี้ยงได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยน่าน้อยใจนะฮะแล้วคุณจะมี Homunculus ไว้ทำไมกันล่ะเนี่ย วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับจบไปสำหรับดราม่าสดๆร้อนๆนะครับผ่านมาไม่กี่วันต้องขอมาพูดนิดหนึ่งฮะเพราะว่าผมก็เล่น Genetic เหมือนกันครับถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตยังไงนะครับเป็นข่าวดีเนี่ยผมจะนำมาบอกให้เพื่อนๆฟังแน่นอนครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในการเล่นเกมครับสวัสดีครับ